สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ครับกลับมาในช่วงที่ 2 ของคู่มันมวยไทยครับอยู่กับผมเหมือนเดิมครับฮอกแฮกเกอร์ครับยังมีอีก 2 คู่ในศึกไพรอนันต์ในช่วงนี้ครับที่เวทีลุมพินีนะครับก็เป็นรองคู่เอกครับตุ๊กตาทอง ศ.เกียรติวัฒน์ครับเจอกับลูกทอยบ่อปลาบุญชูคู่นี้เป็นการชิงแชมป์ว่างครับรุ่นมินิฟลายเวทประเทศไทยนะครับก็พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ รองคู่เอกวันนี้ครับตุ๊กตาทองเจอกับลูกทอยในพิกัด105 ปอนด์ครับชิงแชมป์ว่างมินิฟลายเวทประเทศไทยครับตุ๊กตาทองเคยเป็นเจ้าของเข็มขัดเส้นนี้มาแล้วครับ ก่อนที่จะไปโดนนิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์น็อกทำให้เสียแชมป์ไปนะครับ วันนี้ก็มีเจ้าลูกทอยบ่อปลาบุญชูนี่แหละครับ ขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง ก็เป็นการดวลในการชิงแชมป์ว่างเลยครับเพราะว่าเป็นแชมป์เส้นที่ว่างอยู่ มาดู3ไฟต์หลังครับ ตุ๊กตาทองมีชนะคะแนนนิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์ครับ ชนะคะแนนพลอยสยามเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับล่าสุดแพ้น็อกนิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์ในยกที่2ครับส่วนลูกทอยบ่อปลาบุญชูครับมีแพ้คะแนนยอดธนงแฟร์เทคชนะคะแนนทรงชัยสอสามเรือนครับแล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนหยกลูกคลองตัน นะครับสำหรับลูกทอยนี่ก็เป็นมือขวาของเพชรบุญชูเลยครับ อยู่ค่ายบ่อปลาบุญชูมวยเข่าครับส่วนตุ๊กตาทองไม่ต้องบอกครับ มวยหมัดหนัก แต่รูปร่างดูครับเสียเปรียบค่อนข้างเยอะครับ ตุ๊กตาทองต่อยกับใครก็ไม่เคยได้เปรียบรูปร่างครับแกตัวเล็กสมชื่อครับตุ๊กตาทอง เลทเปิดให้ตุ๊กตาทองต่อ 5-4 ครับแต่ตอนนี้อยู่ในยกที่3ครับหมดไป2ยกราคาเสมอน้ำเงินเสมอลูกทอยครับใหญ่กว่าครับ มวยเข่าเจอกับมวยหมัด ตัวเล็กกว่าเยอะครับตุ๊กตาทอง ลูกทอยพยายามคว้าอะไรครับต้องเข้าคว้าก่อนครับตีเข่าแม่มีหักเหลี่ยม ตุ๊กตาทองทำได้สวยครับจังหวะหักดอกนี้แล้วต่อยหมัดลำตัว ลูกทอยช่วงเช้าบอกว่านัดนี้ป้องกันหมัดมาเป็นอย่างดีครับ เดินเข้ามาสู้เข่าก็ลูกทอยก็สบายครับคราวนี้ แต่อย่าให้อยู่วงนอกครับหมัดอันตรายเหลือเกินครับ มีศอกทิ่มเข้ามาครับตุ๊กตาทอง ตีหักเหลี่ยมอีกแล้วครับ เหลี่ยมดีจริงๆครับเดินหน้าเสียบต่อยหมัด ลูกทอยจับขวาแล้ว ขวาแล้วตี ขวาคอรัดไว้แล้วตีเข่า ไม่ต้องคิดอะไรมากครับลูกทอยตีเข่า ตีเข่าไปอีก ลากมาลากมาลากมาแล้วยังไงลากมาตีคืนเหมือนกันครับตุ๊กตาทอง ยังดิ้นไม่หลุดครับอยู่ในอ้อมกอดของลูกทอย ลูกทอยครับรัดแล้วตี ตุ๊กตาทองก็สวน แยกมาก็ลูกทอยก็เดินชนปิดหน้าปิดตาเดินชนครับ นักลงทุนครับเดินเข้ามาแม่หักเหลี่ยม แม่ตุ๊กตาทองไปหักเหลี่ยมกรรมการวิสุทธ์ด้วยครับ เดินมาเดินชนต่อครับลูกทอย ใส่เกียร์หน้าเต็มที่เร่งเต็มสปีดครับ เดินชนขวาอะไรครับขวารัดแล้วรัดแล้วหมุน รัดแล้วตี หักเหลี่ยมอีกแล้วครับแม่ตุ๊กตาทองยกนี้นี่หักเหลี่ยมลูกทอยไป 3-4 ครั้งแล้วครับ ปลายยกมาได้แลกเข่ากัน แม่สนุกจริงๆครับแต่ว่าเกมนี้เราต้องบอกว่าไหลแล้วครับ สถานการณ์ตอนนี้มองไปที่ลูกทอย 7-4 ขยับไปอีกนิดนึงครับ เซียนมวยมองว่าใหญ่กว่าแล้วมวยเข่าครับ เกิน3ยก แต่ยังไม่แน่ไม่นอนครับหมัดหนักครับตุ๊กตาทองขอเน้นๆหมัดเดียวก็มีร่วงได้ครับ เดินหน้ามา ขยับตีครับ ตีเข่าครับตุ๊กตาทอง เดินหน้าเดินหน้าลูกทอยเดินชน ตุ๊กตาทองพอจะต่อยก็ลูกทอยก็เข้าถึงตัวแล้วครับ แต่ว่าได้หักเหลี่ยมมาอีกเดินต่อยหมัด เข้าเป้าเหมือนกัน หมุนมาตีเข่าสู้ครับตุ๊กตาทอง มีศอกทิ่มมาครับต่อยหมัดแล้ว ยังไม่ได้โดนตีเข่า โน้มตัวหักมาโอ้โหหักเหลี่ยมอีกแล้วครับตุ๊กตาทอง ยังพอจะมีเสียงเชียร์จากท่านรองครับ ตีลูกทอยครับ ตีเข่า ขยับตี ตุ๊กตาทองก็สู้เข่าแต่ลูกทอยตีได้เยอะกว่า ถีบนำต่อยหมัดแต่ยังไม่เต็ม ลูกทอยคว้าแล้ว ตุ๊กตาทองเสียหลักโอ้โหแล้ววิ่งชนเลยครับลูกทอย แรงมีเหลือเฟือครับ เดินชนไม่มีหมด โอ้โหแล้วหักลูกนี้ลงมาอยู่ข้างบนด้วยครับลูกทอย เริ่มจะลุกช้าเลยครับตุ๊กตาทองออกหมัดไม่ทันเลยครับ หมัดหนักตอนนี้กลายเป็นหนักหมัดเลยครับ พยายามจะตีเข่าต้องรัดไว้ก่อนแล้วลูกทอยพุ่งชน มาอย่างกับมอเตอร์ไซค์ครับ พุ่งเข้าหาพุ่งเข้าหา ถอยหลังไม่เป็นครับไม่มีเกียร์ถอยหลัง แม่ปลายยกตีเข่าคืนได้เหมือนกันตุ๊กตาทองยังมีเฮจากท่านรองครับ แต่ว่าสถานการณ์นี่โอ้โหขยับไปเรื่อยๆครับ หมด4ยกนี่อยู่ลูกทอย7ช่วงตัวแล้ว 7-1 แล้วครับ แต่ถือว่ายังพลาดไม่ได้ครับหมัดเดียวไม่เหลียวแลเหมือนกันครับ ตุ๊กตาทองต่อยลำตัวแล้วครับ เล่นล่างเล่นบนแต่โดนกอด โดนกอดก็ตีสู้ เดินเข้าหาตุ๊กตาทองต่อยหมัดลูกทอยก็ขวาครับ พยายามตีเข่าสู้ครับ แม่แต่ว่าดูครับโอ้โหโดนหักเหลี่ยมอีกแล้ว ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เดินหน้าต่อครับ ลูกทอยไม่ถอยเลยครับต่อเยอะแต่ไม่ถอย ปลายยกก็ไล่จนทางด้านของ ตุ๊กตาทองนี่โอ้โหแทบจะหมดแรงไปเองครับ มาดูการตัดสินจากกรรมการครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นมินิฟลายเวท ประเทศไทยด้วยครับ ก็ ต้องรอการประกาศคะแนนครับการชิงแชมป์นี่นับคะแนนเก็บใบคะแนนเป็นยกครับ5ยก มั่นใจเลยครับลูกทอย ก็เป็นการประกาศคะแนนครับ เรียบร้อยครับสุดท้ายก็ลูกทอยบ่อปลาบุญชูครับเอาชนะคะแนนตุ๊กตาทอง ศ.เกียรติวัฒน์ไปด้วยคะแนน 48-49 2 เสียงแล้วก็ 47-49 1 เสียงนะครับโอ้โห 3-0 ถือว่าเป็นแชมป์อย่างเอกฉันท์ครับสำหรับลูกทอยบ่อปลาบุญชูครับ ดาวรุ่งดวงใหม่ของค่ายบ่อปลาบุญชูครับน่าจับตาทีเดียวครับว่า อนาคตจะเป็นยังไงครับพิกัดน้อยแต่ตัวใหญ่ครับ อยู่กับเพชรบุญชูครับยอดมวย สยามกีฬาอวอร์ดคนล่าสุดเลยครับ ต้องติดตามครับสำหรับลูกทอยครับ ครับผมมาดู จบไปครับสำหรับคู่รองนะครับตุ๊กตาทองก็ไม่ได้แชมป์ครับเป็นลูกทอยครับที่ได้เข็มขัดเส้นนี้ไปครองนะครับ